แนะนำกีฬาฮิตกับฟิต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 แมน วันนี้เราจะมาแนะนำในกีฬา เซิร์ฟสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตที่ตอนนี้กำลังฮิตกันมาก ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่าอุปกรณ์ที่ผมมีเนี่ยมีแบบไหนบ้าง แล้วก็วิธีการเลือกเซิร์ฟสเก็ตเบื้องต้นแล้วกันเซิร์ฟสเก็ตนะครับที่มาของมันคร่าวๆที่ผมรู้ก็คือ เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อ เล่นเซิร์ฟเพื่อฝึกทักษะเซิร์ฟในน้ำเนี่ย เอามาเล่นจำลองบนบกเหมือนเป็น simulator ของของการเล่นเซิร์ฟ ในเบื้องต้นครับที่ผมรู้ก็จะมีประมาณนี้ อ่าแล้วเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะต่างกับสเก็ตบอร์ด ทั่วไปที่ที่เขาเล่นกันเล่นท่ากระโดด ollie อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะต่างกันที่ truck ครับ truck เนี่ย มันก็คือเหมือนเหมือนเป็นช่วงล่างของของสเก็ตบอร์ด ที่เซิร์ฟสเก็ตต่างกับสเก็ตบอร์ดเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันสามารถ หักเลี้ยว ได้เยอะกว่า ได้เยอะกว่าสเก็ตบอร์ดครับทำให้มีการ เล่นที่ง่ายกว่าง่ายกว่าสเก็ตบอร์ดในท่าพื้นฐาน สำหรับสเก็ตบอร์ดเนี่ย truck ตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถโยกได้เยอะขนาดนี้ มันจะอาจจะได้นิดหน่อย โยกได้นิดหน่อยเหมือนเหมือนด้านหลังนะครับมันจะโยกได้แค่เล็กน้อย เพราะว่ามันต้องใช้ในการทรงตัวสูงแต่ส่วนเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันต้องใช้ในการ carve carve หรือว่าการปั๊มในการในการเดินทาง แล้วก็จะมีท่าที่แตกต่างออกไปจากสเก็ตบอร์ดผมจะมาแนะนำเซิร์ฟสเก็ต เบื้องต้นที่ผมพอจะมีอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำว่าแต่ละแบบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็วิธีการเลือก ให้เข้าให้เข้ากับตัวเองเนี่ย จะเลือกแบบไหนตัวแรกเลยก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่า เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแต่ละส่วนเนี่ยมันเรียกว่าอะไรบ้าง นะครับ ส่วนแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือ แผ่นหรือว่า deck วิธีการเลือกซื้อ deck ก็อยู่ที่ อยู่ที่เราชอบมันจะมีลายที่เราชอบลายต่างๆแล้วก็ขนาดความสูงของมัน หัวถึงท้ายเนี่ย มันจะมีขนาดบอกแต่แต่ละยี่ห้อจะมีขนาดบอกแล้วก็มีความกว้างบอก แล้วก็จะมี wheelbase ที่ บางคนเขาก็จะวัดจากรู รู ใส่น็อตเนี่ยครับน็อตน็อตตัวข้างในวัดวัดถึงกันว่าได้ กี่นิ้วส่วนใหญ่จะวัดเป็นนิ้วครับอย่างแผ่นตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นแผ่นขนาด สามสิบสองจุดห้า ส่วน wheelbase เนี่ย ของรูรูเจาะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า ส่วนต่อมาก็คือ truck truck เป็นเหมือนช่วงล่างของของสเก็ต ก็จะมีหลายแบบมาก truck เนี่ย เขาจะมีตั้งแต่ ระบบ bushing ที่เป็นลูกยางบดหน้าหลังเป็นลูกยางสามารถเลี้ยวได้ อย่างนี้อ่า ส่วน จุดต่อมาก็คือ riser riser pad หรือว่าแผ่นแผ่นรอง truck แล้วก็ล้อ ล้อก็จะมีลูกปืนอยู่ข้างใน มีลูกปืนครับ ก็ไม่มีอะไรครับสเก็ตก็มีแค่นี้แล้วก็อ๋อมีเรื่องหนึ่งก็คือ การเลือกซื้อสเก็ตบอร์ดเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดตัว และความสูง แล้วก็ wheelbase ก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเหมือนกัน แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราชอบ wheelbase แบบไหนเราเหมาะกับ wheelbase แบบไหนใช่ไหม เบื้องต้นเบื้องต้นอันดับแรกเลยถ้าถ้ามีให้ลองเล่นถ้ามีเพื่อนหรือว่าอย่างเงี้ยให้เราไปลองแล้วก็ดูระยะ wheelbase ระยะแผ่นระยะแผ่นเนี่ยมีความสำคัญตรงที่การที่เราวางเท้า วางสะดวกถ้าเกิดแผ่นใหญ่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยการการที่แผ่นมันใหญ่เนี่ยเราจะวางเท้าได้สะดวกกว่าแผ่นเล็ก แต่ก็บางคนก็ชอบแผ่นเล็ก อยู่ที่จริงๆก็อยู่ที่ความชอบด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ยมันอยู่ที่ ความสูง ความสูงแล้วก็ น้ำหนัก ในการเลือก truck truck ในแต่ละแบบ อันนี้จะเป็น bushing bushing เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ อันนี้จะเป็นสปริง ถามว่า จะรู้ได้ไงว่าเราชอบแบบไหนต้องลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่าเราชอบแบบไหนเราชอบ wheelbase เท่าไหร่ เราชอบแผ่นแบบไหน อันดับแรกก็คือซื้อจากความชอบก่อนอันดับต่อไปก็มาดู truck ว่าเราชอบแบบไหน อันดับต่อไปก็ดูขนาด จบไปแล้วสำหรับการแนะนำการ การเลือกซื้ออุปกรณ์เบื้องต้น หรือว่าแนะนำอุปกรณ์เบื้องต้น อตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด ที่กำลังระบาดหนักเลย เราก็ ไม่สามารถไปเล่นตามลานสเก็ตได้ ถ้า คนที่อยากจะเล่น อยากจะหามาเล่นก็ลองศึกษาดู ตอนนี้ก็มี คนรีวิวเยอะแยะเลยว่าแต่ละรุ่นเป็นเป็นแบบไหนแต่ละยี่ห้อเป็นอย่างไร แล้วก็มีคนขายเยอะมาก ก็ลองศึกษาลองเลือกมามาหามาเล่นดู แล้วก็อย่าลืมใส่ อุปกรณ์ป้องกัน ก่อนเล่นทุกครั้ง เพราะว่ากีฬานี้ใช้ใช้ทักษะค่อนข้างสูง เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ว่าวิธีการ เล่นเริ่มเริ่มเล่นแบบปลอดภัยเนี่ยควรจะเริ่มเริ่มยังไง แล้วก็ ใครที่มีแผ่นอยู่แล้ว หรือว่ามีสเก็ตอยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำให้เล่นกันอยู่ที่บ้านนะช่วงนี้ อย่าไปรวมตัวเล่นกันเยอะแยะ เว้นระยะห่างกันสักช่วงนึง เดี๋ยวสถานการณ์กลับมาดีขึ้นเราค่อยมาเจอกัน โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ